ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่รายการสอนตามสั่งนะครับ วันนี้เฉพาะกิจไม่มีคนขอแต่ว่าตลาดมันบางอย่างมันเป็นใจก็เลย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ Volume Equilibrium หรือบางทีเขาก็จะเรียกกันว่าเป็น Volume Spike กับ Volume Blow Off แต่ว่า Equilibrium เนี่ยจะมีความหมายที่ละเอียดกว่า Spike อยู่นิดนึงก็คือ Volume เนี่ย จะ peak หรือ spike เหมือนกันแต่มากกว่าเป็นเฉลี่ย 2 เท่าเลยนะ เขาจะใช้คำว่าเป็น 2x เลย 2x หรือว่า 2 เท่าเลย จริงๆ เรื่องนี้มันก็เอาไปใช้ได้กับพวกหุ้นที่ เรียกว่าสภาพคล่องไม่สม่ำเสมอก็ได้ พวกหุ้นเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเอามาใช้ใน TFEX ก็ได้ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟัง พอดีตินก็ไปทำการบ้านมาเอาไว้แล้วเป็นตัวอย่างที่แบบค่อนข้างจะชัดๆเนาะค่อนข้างจะชัดๆ ก็เลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนิดนึง อย่างอันนี้ GPSC อย่างเงี้ย volume เวลามันจะเป็น equilibrium เนี่ย มันจะมีคุณลักษณะยังไง อย่างสมมติตามทฤษฎีอันนี้จะบอกว่ามันสูงไป 2 เท่าเนาะ2เท่าของอะไร 2 เท่าของแนวต้าน volume เก่า 2 เท่าของแนวต้าน volume เก่าหมายถึงอะไร หมายถึงตรงเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นหุ้นเนี่ย ในตำแหน่งที่มันจะเป็นใกล้ๆดอยเนี่ย มันจะมี volume ที่ไปคล้ายๆ เหมือนกับว่าโดนออกของใส่ที่ตำแหน่งที่มันเป็นคล้ายๆ เหมือนแนวต้านเก่าเงี้ย ตรงเนี้ยให้เราเดาไว้ก่อนว่ามันจะมีคนดอยอยู่จำนวนหนึ่งหรือปริมาณหุ้นปริมาณหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าราคาเนี่ยจะ break out ไปได้เนี่ย ปกติแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นมือใหม่ๆเงี้ยบางทีเราจะรู้จักแค่แบบการ break out ด้วย volume หรือ break out ด้วยกำลังอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตาเรามีความละเอียดขึ้นหรือเราเทรดได้ละเอียดขึ้นเนี่ย เขาจะมองหาว่ามัน break out ด้วย volume จริงๆ หรือว่ามัน break out แล้วมันมีโอกาสเป็น equilibrium ด้วยเหมือนกัน break out จริงๆ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าเกิดมันเบรกแล้วมันไปจริงเนี่ย volume อ่ะมันต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าเวลามันจะฝ่าแนวต้านเนี่ย สมมุติแนวต้านตรงเนี้ยมีเม่ากองอยู่แล้วกัน มีเม่ากองอยู่ประมาณ 500,000 หุ้น ถ้าเกิดราคาจะผ่านไปได้เนี่ย volume มันต้องมากกว่า 500,000 อยู่แล้ว เพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะ คนดอยอ่ะจะชอบมาตั้งของเอาไว้ทุนเดิมประมาณว่าแบบเอ้ย กลับมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ ถ้าเกิดฉันลงดอยได้ฉันก็ดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็จะเลยมี volume เนี่ยที่ค้างอยู่ประมาณสมมุตินะ500,000สมมุติตรงนี้เคยเป็นดอยเก่า มี volume ค้างอยู่ 500,000 หุ้น 500,000 หุ้น เวลาราคามันจะ break out ขึ้นไปตรงเนี้ย มันต้องมากกว่า 500,000 อยู่แล้ว เพราะมันต้องฝ่าแนวต้าน volume เก่าตรงนี้ให้ได้ แต่มากกว่าเนี่ยจะต้องมากกว่าแค่นิดเดียว นิดเดียว บางทีเขาก็จะให้ท่องกันเลยว่ามากกว่าแค่ประมาณแบบแค่ 10%ก็พอ 10%เนี่ยมันก็เพียงพอที่จะทำให้แบบ ราคามันไปต่อได้แล้ว แล้วทำไม break ไป volume เยอะๆ แล้วมันไม่ดีล่ะทำไม break volume แบบเยอะๆไปเลยมันถึงไม่ดี เพราะเวลามันเบรกไปแล้ว volume มันเยอะๆอย่างเงี้ย มันแสดงออกถึงอาการชนิดหนึ่งของคนที่ถ้าเกิดคนที่มี mindset ของ Trend Follow ที่ถูกต้องอ่ะ เขาจะไม่งง เพราะว่าการที่ราคาเนี่ยมันจะเป็น up trend ขึ้นไปได้หรือมันจะเป็นเทรนขึ้นไปไกลๆได้เนี่ย คนถือยาวเนี่ยหรือคนที่มีของจากด้านล่างตรงเนี้ยเขายังต้องถือของอยู่ ยังต้องถือของอยู่ เพื่อให้มันเกิดเป็นสภาวะที่เขาเรียกว่า public participation หมายถึงเกิดสภาวะที่ทุกคนพร้อมใจถือ แต่ถ้าเกิดราคาเนี่ยเกิดไปโดนออกของที่แนวต้านหรือไปโดนออกของที่ตำแหน่งที่มันเพิ่งเป็นจุด breakout ตรงเนี้ยหรือจังหวะที่เรียกว่า trend follow บางคนกำลังเข้าแต่มีคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยพยายามออกของให้ได้ปริมาณมากๆอ่ะ volume อ่ะมันจะแสดงออกมาด้วยการ peak เป็น equilibrium แบบนี้ แบบในรูปตะกี้เนี่ยคือตำแหน่งที่เป็น breakout ตรงเนี้ย volume มันจะ peak เป็น 2 เท่า เวลาเขาจะกะกันนะเขาจะตีไปว่ามันเป็น double ถ้าเกิดสมมุติว่า volume เนี่ยที่ค้างที่ดอยเก่าอยู่ประมาณแค่เนี้ยประมาณ 50 ล้าน แล้วถ้าเกิด volume ในตำแหน่งที่ breakout เป็น100 ล้านน่ะเขาจะเดากันไว้ก่อนว่าคนถือยาวไม่ได้ถือของแล้ว คือคนที่ถือของอยู่ด้านล่างเนี่ย winner เนี่ยเขาไม่ได้ถือไปไกลแล้ว แล้วมันเสี่ยงว่ามันจะ fall เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าราคาไม่ไปต่อ แล้วไม่เกิด Public Participation จริง เดี๋ยวจะแย่งกันปา พอแย่งกันปาปุ๊บราคามันจะลง อย่างนี้เป็นต้นเนาะอ่าฮะ อ่ะไหนเราลองมาดูตัวอย่างถัดไป อันนี้เป็น VGI VGI เนี่ยคราวก่อนเนี่ยแย่ตรงนี้ Volume ค้างที่ดอยเก่าอยู่ประมาณ 50 ล้านเหมือนกัน ตอนเบรกตรงเนี้ย โอ้โห วันนั้นตีนจำได้เลยคนนี่โพสต์กันทั้ง Facebook เลย 7.7 โอ้โห all in ปิดจอนู่นนี่นั่น ตีนเห็นแล้วสงสัยมีโอกาสวงแตกอ่าฮะ เพราะว่าตรงนี้มัน 500 ตรงนี้มันพันล้านนิดๆ อันนี้มัน week chart เนาะอ่าฮะ มันพันล้านหน่อยๆเนี่ยมันเป็น equilibrium แล้ว แล้วหลังจากนั้น VGI ก็ไหลลูดอย่างนี้เนาะ อ่ะโอเคเรามาดูอันนี้เป็น AOT AOT ตรงนี้ที่ค้างที่ดอยเก่าอยู่ที่ประมาณ100 ล้านหุ้น วันนั้นมันมี Big Lot หรือไม่แน่ใจว่ามันเปิดกระโดดยังไง แต่รู้เลยว่าเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ volume ไปจ่อตรงนี้อยู่ 300 300 นี่รู้เลยไม่น่าไปเนี่ยแง่แง่เลย เพราะว่าโดนออกของไปเยอะมากตอนนู้น แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าอันนี้มัน Big Lot หรือว่ามันเปิดกระโดดหรือว่ามีข่าวอะไรกันแน่ตอนนู้นนานแล้ว นี่เนาะ อีกอันนึงมันไม่ได้เป็น Volume Equilibrium เท่าไหร่ แต่ว่าจะมาเล่าแถมให้ว่ามันสามารถเอาไว้ใช้ในเชิงของการนับก็ได้ ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นจังหวะที่ breakout อย่างเดียวก็ได้ แต่สามารถใช้เป็นจังหวะที่ดูในตำแหน่งที่มันออกของก็ได้เหมือนกัน เช่น สมมุติว่าทีมเนี่ย volume เป็นหุ้นที่ค่อนข้างเป็นหุ้นซิ่งแล้วกัน volume ไม่ค่อยสม่ำเสมอ วันนี้มีแรงซื้ออยู่ประมาณ 10 ล้าน 10 ล้านเนี่ยราคาก็มีเทรนเราจะสังเกตได้ว่าตอนที่มันมีเทรนเนี่ย volume มันจะค่อยๆแผ่ว จริงๆอ่ะมันเป็นสภาวะที่ถูกต้องนะ คือคนถือยาวต้องยังถือของอยู่ห้าม volume แบบเยอะ ถ้าเกิด volume ไม่เยอะอ่ะแสดงว่าคนถือยาวเนี่ยกอดของแน่น ราคาจะขึ้นเป็นเทรนสวยๆ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย จังหวะที่มันเป็น overlap high wave 5อย่างเงี้ยเราสังเกตดูเลย มันจะสูงไป double เวลามันสูงไป double เนี่ยให้เราเดาไว้ก่อน คือ volume เนี่ยที่ใช้กวาดเป้าที่ตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ คือคนเนี้ยที่ซื้อของตรงเนี้ย ไปออกของที่ตรงเนี้ยเรียบร้อยแล้ว แล้วอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสว่าเดี๋ยวมันจะเทแล้ว แล้วทำไมถึงมาเล่าวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไง TFEX TFEX นี่ตรงตามตำราเป๊ะๆก็คือมากกว่า volume เฉลี่ย2เท่า คือถ้าไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็คงแบบ short มา แล้วก็ถือ run แบบ สุดขีดอ่ะ นะฮะเพราะ volume เฉลี่ยบ้านเราอ่ะ TFEX อ่ะที่เทรดกันอยู่ทุกวันอ่ะมันจะประมาณแสนกว่าคอน150,000 180,000อย่างนี้เนาะแต่เมื่อวานวันเดียวมันลงหนักมากเลย30จุดแล้วมันก็ขึ้นไปเป็น double เลย กลายไปเป็นแบบ เกือบเกือบ350ผู้ผิด 300,000 300,000ตรงนี้เนาะ350,000เนาะ ถ้าเฉลี่ยมัน180อันนี้มันกลายเป็น360,000เนี่ยมันจะ double แล้ว double แล้วในมุมของ TFEX เนี่ยมันคือเขาซื้อแล้วแล้วเขามาขายแล้วเหมือนกัน แบบนี้เป็นต้นเนะคือ ตอน short อะ short กันมาหมดแหละ ตอนที่มันฝ่าแนวต้านเนี่ย แต่พอ short เสร็จแล้ว พอมันลงลึกปุ๊บมันจะมีบางส่วนนะที่เขา take profit อะ กลับหน้าไปแล้วเรียบร้อยกลับหน้าไปเล่นอีกด้านแล้ว แล้วเวลาเขาจะเดากันนะว่ามันจะลงต่อไหมมันจะไม่ลงต่อแล้ว ถ้าเกิดมันจะลงต่อจริงนะ แสดงว่ามันต้อง volume มันจะ ตึกมาแค่อาจจะมากกว่าเฉลี่ยนิดเดียว ก็คือเอาแค่กวาดตรงนี้แล้วก็ทุกคนน่ยยังพร้อมใจถือ short อยู่แล้วทีเนี้ยมันจะไหลลงมาเป็นเทรนแต่ถ้าเกิดสมมุติอย่างเงี้ย ถ้ามีบางคนอ่ะเขากลับหน้าแล้ว หรือว่าเรียกว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะเขา L ไปแล้วอ่ะเหมือนกับว่าเขา short ไปแล้ว แล้วเขาก็ มา L แล้วคือ cover สัญญาแล้ว แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะเด้ง เพราะว่ามันต้องมีคนที่ผิดอ่ะ อม short อยู่แล้วเดี๋ยวพอ short แต่มันไล่ take profit เดี๋ยวมันจะเด้งยาวไง เมื่อวานนี้ก็เลยกลายเป็นเมื่อวานลบ30จุด วันนี้เด้งสวนกลับมาบวก23มั้ง เกือบกลับไปที่เดิมอ่ะ เกือบกลับไปที่เดิมเนาะ อันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังไว้ว่า เวลาเราดู breakout เนี่ยด้วย volume อ่ะ มันก็ ถูกประมาณครึ่งหนึ่งอ่าฮะ แต่ถ้าเกิดเราถือไปถึงตอนเย็นแล้ว แล้ว volume มันยัง peak ไม่หยุดอย่างเงี้ย มันต้องเอะใจแล้วว่ามันอาจจะกลายเป็น equilibrium แล้วอ่าฮะ งั้นวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ